ใครประมาทคุณพ่อคุณแม่คนนี้จมจะหาความเจริญไม่ได้นะจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปเถอะถ้าลงได้ประมาท พ่อแม่แล้วเป็นอันว่าไม่มีนรกหลุมไหนจะเอาไว้ไม่อยู่ขาดสะบั้นไปเลย ให้จำให้ดีคำนี้โทษหนักมากที่สุด คุณมากที่สุดคือพ่อแม่ของเราท่านจึงยกพ่อกับแม่เป็นเทียบเป็นพระอรหันต์ทั้งองค์นะ เฉพาะกับลูกนะ ลูกพ่อแม่เป็นอรหันต์ของลูก คุณก็ เหลือโลกเหลือสงสารกับลูกโทษก็เหมือนกัน ท่านจึงสอนว่าอย่างนั้น มันเลี้ยงเรามาขนาดไหน <coughs> สอนเราไม่ลืมเราเป็นเด็กเราดูพ่อดูแม่ขนขวายหามาอะไรอะไรมานี่ แต่ก่อนก็คิดธรรมดาภาษาเด็กนะแต่เวลา โตขึ้นมา เรียนอ่านเรียนทำมันก็กระจายออกไปที่นี่ไปที่ไหนมีแต่คุณของพ่อของแม่ครอบไว้หมดนั่นที่